สวัสดีครับ
จะเอนะตอนดึกๆสวัสดีเป็นทางการจุค่ะ มาเด้อค่ะมาเด้อมื้อนี้
เดี๋ยวบ่าวเพชร มาแป๊บ
น้องมนจะมา กินก๋วยเตี๋ยวให้ดูนะจ๊ะ ได้ละก๋วยเตี๋ยว นี่ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมา ไป สามทุ่ม ตอนนี้เวลาสามทุ่มนะจ๊ะเวลาเดิมเวลาเก่าเรา เจอกันก็นู่นตีหนึ่งพอดี <laughs> อยากกินก๋วยเตี๋ยว ซื้อก๋วยเตี๋ยวมากิน ร้อนๆ สดร้อนๆ มันอร่อย ใส่มะพริก ใส่แล้วน้ำส้มสายชูมันอยู่ใส่บาทนี่ พอข้านแม่ข้านเอาไห่อยู่บ่เนาะ มาเด้อค่ะมาเด้อเดินมาเด้อ ใส่น้ำปลานิดนึง มันแบบจาง เส้นเล็กมันเราจับก้อนกันพี่น้องเอ้ย อันนี้กันเด้อ ไปเซเว่นมาด้วย ได้แหนมมาสองอันของบ่าวเพชรเพิ่นสิกิน ซาลาเปานี่ไง เด้อมันสิแกะ อันนี้ของมนเด่น ไปไปเองไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเลยไปแวะเซเว่น แกะจังไดละบาทนี่ คือบ่เห็ดแนวแกะเนาะ มันยังกับทอแขวมันนี่แหละ นี่ นี่ เวฟมาแล้วเรียบร้อย แน่น่าอร่อย นี่ ซาลาเปาหมูสับไข่แดง ไข่เค็มมันเป็นไข่แดง ชิมก่อน อร่อย มีของอร่อย โชว์โชว์บัดทุกอย่าง อันนี้ผัด ผัดกะเพราไก่ไข่เค็ม ของบ่าวเผ็ด หิวเมื่อไรก็แวะมา Seven-Eleven เนาะพี่น้อง ดึกปานใดกันได้คือเก่า ของบ่าวเผ็ดเด้อนี่เด้อ นี่ของ นี่อันนี้ก็ของเพิ่น บ่ได้กินผู้เดียวดอกพี่น้องซื้อเพื่อกันนำ นี่ก็ของมน ของหวานเห็นบ่ กินอะไรบัด ลีลา มันบกเผ็ดเด้ มันต้องใส่พริกน้ำหนามันแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวนี่ พริกมันๆแบบมันเห็ดนี่ มันบสมอีก ใส่แล้วน้ำซุปมัน จับเอาคนเลิกเงี้ยมกระเบือน ตอนดึกๆกินแบบนี้เดี๋ยวมันจะมีแห้งพี่น้อง อยากเห็ดกินอยู่แต่ว่าเปลืองทรัพยากร มันหลายอย่างหลายแนวหลายซื้อกินดีกว่าถุงละ ยี่สิบห้าบาทจบข่าว ทำเห็ดก๋วยเตี๋ยวกินราคาหนึ่งห้าหกร้อยผู้เด้ ไม่ได้ถึกๆได้ก๋วยเตี๋ยวที่มันเห็ดแต่ละเถื่อนะ ใช่ได้แล้วแบบมันไม่มูกินแบบ เหลืออีก แม่คนแบบกินหลายๆแค่ไหนมันจังคุ้ม ลูกชิ้น จากในหมองมันไปสู่ก๋วยเตี๋ยวประมาณสามโลสี่โล แล้วก็ออกไปถนนดำเนาะ ติดถนนดำเหรอเอาดินสามสี่โล อันไฟรถเพิ่นก็บ่มี ใส่ไฟโคมได้เยืองไป <laughs> ใส่ไฟโคมเยืองนำทางโอ้ย มันหลุดญาติ ไก่กับไก่ อืม น้ำยังเบิดได้อ่านเด้อ ซาลาเปานี่แซ่บแซ่บ กินทั้งก๋วยเตี๋ยวกินทั้งซาลาเปา กินไข่มันไข่แดง อืม แม่มากินอ่ะ เสื้อนะถอดเอาได้แล้วสามสั้นเวอร์ไรถอดใส่ยังก็ได้ เป็นหนาวไปใส่เสื้อแขนยาวสามโตพี่น้อง ออกไปเสื้ออันนี้ให้มนก็ได้ เวอร์อะไร ใส่จนว่า อ้วนเห็ดอุโลดอยู่โต๊ะไง อืม ลืมซื้อกระดาษทิชชู่ลงไป
แซ่บมาก
แซ่บอยู่นี่กินนั่นเจ้านะ ผัดกะเพรานี่
สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้น้ำมันต์คือมากินล่ะ
อืมกินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเอาซอสกัน
แล้วดูมันขอชิมมึงมันแซ่บ
สองวัน มาเด้อพี่น้อง จะเอนะตอนดึกๆตามที่ทุ่มแล้วครับผม
ก็ ก็อร่อย
ไหน
อืมแซ่บอยู่ได้ กินซ้ำนั่นแหละจังบูอ้วน
อืม
ข้าวก็ข้าวหอมมะลินะ
อันนั้นว่าเป็นหิวครับครับที่หิว
สามกล่อง
อืม มาเด้อพี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากินบ่ กินอันนั้นก็พอแล้ว
อืม
เอาไว้ให้
เดี๋ยวไว้มันก็ได้
อืม ให้บักแดงหน่อยซะ
อืมไข่เค็มเลย
มันเข้มบ่
อืมเค็มฮะ
อ๋อ
เอาไปครับ
มันก็มีแต่ไข่แดงมันนี่
อืม แต่ว่าอันนี้เพิ่นแซ่บๆเลยพี่น้อง
เค็ม
ไข่อันอันนี้อันนี้มันแซ่บๆมันเป็นผลดีกับร่างกายที่เค็มนะ
เค็มอะไรก็บ่ อืมเค็มโพด
อืมมาเข้ากันอย่างกันเนาะ
กล่องหนึ่งสี่ สี่สิบเก้าบาท
อืม
อืม
ตัวได้เข่าน้อยหน่อย
เออสำนั่นละเฮ็ดเผื่อแบบ ส่วนหลายคนไทยเพิ่นเขาก็สิกินข้าวซ้ำนี่แหละเขาบ่กินข้าวหลายคือเฮาเด้
อืม
เขาสิบ่กินข้าวหลายคือคนอีสานคนไทยแท้ๆนะ พักพี่หนึ่งน้อยๆ
อืม
เบิดแล้วก็คือจบ เพราะว่ามันไปเป็นคนใส่เพิ่นน่ะ หุงข้าว คนนั้นคนเฮือนเจ็ดแปดเก้าคน หุงข้าวหม้อน้อยๆนะหม้อน้อยๆนะ
อืม
ตักที่คนละบ่วงตักทีละพักพี่น้อยๆหั่น
อืม
ส่วนหลายเขากินแต่ผัก พวกผัดผักผัดหยังนะ
นั่นก๋วยเตี๋ยวกันเลย
อืม
ไอ้ที่มันน่ะแซ่บ กินได้บ่ลูกชิ้น
โลด
เตี๋ยวน้ำตก เนื้อ
ก็เลยมาเบิ่งเพิ่นเออคนเพิ่นกินแบบนี้เนาะ ก็คือเฮาสโอ้ยบ่อิ่มแล้วจานบักใหญ่เลยได้มน
น้ำหนักแดงน้อยเนี่ยเพิ่มขึ้นหลายเลยพี่น้อง ขึ้นว่าเนาะล่ะเนาะ อ้วนอ้วนแดงน้อยนั่น เจ้าของก็อ้วนบ้าเม็ดก็อ้วนหมาก็อ้วน เมียก็อ้วน <laughs>
น้ำหนักหกสิบแปด
อืม
จุดสี่
แซ่บบ่ที่เนี่ย
สิไปหาหมอวันที่ยี่สิบห้า ระยองฮิ
อืม ก็ที่มันนะซาลาเปา
โอ้ยก็ยิบออกที่ฉันเนาะอันนี้ก็ได้
อืม อืมซาลาเปาแซ่บ ไปหมูหวานเด้อ
หมูสับหมูสับ
อืม คือหวานแซ่บดีเลย
กินแม่แซ่บเลย
อืม
อ่ะ
อืม บ่เห็นเพิ่นกิน
กินไปแล้วสามก้อนละ
อืม
ไข่เค็มในไข่แดงมันบ่เค็มหรอกมันเค็มแต่ไข่ขาว
อืม
อืมเดี๋ยวมันชีเห็ดไข่เค็มกัน มันมีไข่เป็ด วิธีมันเห็ดง่ายๆต้มน้ำเกลือ รอน้ำเกลือมันเย็นแล้วก็เทใส่ไข่
อืม
อาทิตย์หนึ่งก็เป็นแล้วเอามาต้มจบข่าว กินได้แล้ว มันถึง
อืม
สมัยตะกี้อยู่ภูเก็ตเนาะ แต่น้อยๆแต่จำได้ เพิ่นเฮ็ดไข่เค็มนะจักเพิ่นเอาอีหยังดำๆมาอัน มาใส่ไข่เนาะ
มนยังว่าเคยไปภูเก็ตกระบี่เนาะมนเนาะ
เอาก็ไปนะแม่นะแม่พาไป
อืม
อีแม่แล้วเห็นงานก่อสร้าง
อืม
ไปมาเบิดแต่พี่น้องหักบ่ฮู้เส้นทางดอกจำได้แต่ว่าไปเคยอยู่มาจังหวัดนั่นจังหวัดนี้
อืม ก็ไปหาไปก่อตั้งนี่เลย อ้าแต่เมียเราเคยเห็นก่อสร้างเขาเก่งเนาะ
อืมเป็นช่างพู้นแหละ
อืมเพิ่นสู้ชีวิตอะไรเงี้ย
อืมช่างโบกปูนโบกหยังเบิดทุกอย่างเลยอีแม่เราเก่งได้
คนสมัยตะกี้มันเก่ง
เลี้ยงลูกจนหกคนเนาะคิดเบิ่งเดียว มันมีไอ้น้องหกคนเลยพี่น้องเลย
อืม
แม่มันสุดยอด แล้วก็ยังเว่าคู่มือนึง แม่หาเลี้ยงลูกจนใหญ่ได้หกคน แต่ลูกก็บ่สามารถเลี้ยงแม่ได้แม่คนเดียวบ่สามารถเลี้ยงได้ แต่ละคนนะ
อืม
ม่วนกับเวลามีจังได้ส่งให้ ถ้าบ่มีก็บ่ได้ส่ง นี่หยัง
ครับ อันนั้น แซ่บแซ่บเลยพี่น้องอันนี้ซื้อวางในคนละ
น้ำยังน้อย
โอ้น้ำขวดไม่ว่า นะจะนั่งกินก๋วยเตี๋ยว
กินนะ
แซ่บ
กินน้ำเบาน้ำ
อืม
ว่าดูแลกันรำคาญซ้ำพี่น้อง
<laughs> ว่าทำงานดอก
เอ้า มีได้คนเว้าให้มนว่าอันอย่าเว้าดูแลรำคาญกินก็กินทำไม เว้าอยู่หั่นแหละ
เออพี่น้องม่วนไปซื้อ
รำคาญกะ บล็อกซะ จังบ่ได้เบิ่งนั่นยัง ง่ายนิดเดียว รำคาญเขามาทุกคลิป ด่าทุกคลิป มันเลยว่าบ่ได้รำคาญแล้วมักแห้งว่างั้นเถอะ <laughs> มักทุกช็อตเลยว่างั้นเถอะ มักหลายดิ เขาคนรำคาญเรื่องเขาก็ต้องเบิ่งเฮา แสดงว่าคนที่เบิ่งเฮาแสดงว่าเขามักเฮาเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่
มันดีแล้วล่ะพี่น้องเพิ่นเบิ่งให้
เอาเบิ่งก็ดีแล้ว เอาเบิ่งแล้วด่าก็บ่เอาแล้วบ่อยากได้ได้คำด่า บ่มัก
เฮ็ด YouTube ก็ต้องทำใจ
ทำใจอยู่ แต่คำด่าเกินกับบ่ไหว
เอาอิ่มแล้วเวลามัน
เกินขอบเขต แล้ว
นะครับคลิปนี้คงจะไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณทุกการติดตาม การรับชมทุกคอมเมนต์แหละ ได้บ่ดีแก้ไขกันไป มองกันแต่สิ่งดีๆพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย